สวัสดีครับ สวัสดีฮะ กลับมาอยู่ในช่องนะฮะทีเด็ดบอลเต็ง by เฮียแพะนะครับผม เมื่อคืนนะฮะเฮียให้คู่ VS นะฮะ FC มิลซามี่นะครับผม ผลนะฮะเสมอกัน 2-2 นะฮะเรียบร้อยฮะโรงเรียนจีนอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เรายังสู้ต่อฮะ เดี๋ยวเราไปดูบอลเต็งวันนี้นะฮะเฮียให้ลีกนะฮะเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับผม ระหว่างนะฮะคู่มิดทิลแลนด์นะฮะเจอกับซิลเคบอกนะครับผม เตะประมาณเที่ยงคืนนะฮะของวันนี้นะครับผม ว่าแล้วนะเรามาดู2ทีมนี้กันก่อนเลยที่เจอกันนะครับผม5เกมหลังสุดที่เจอกันนะฮะ เป็นทางด้านนะฮะมิดทิลแลนด์นะครับผม ชนะ5เกมรวดเลยฮะโอ้โหฟอร์มดีจัดนะฮะ ฟอร์มนี้ที่เจอกันนะถือว่ามิดทิลแลนด์นะถือความได้เปรียบเป็นอย่างมากเลยฮะ โอเคฮะเรามาดู5เกมหลังสุดของแต่ละทีมกันได้เลยนะครับผม ทางด้านมิดแลนด์นะฮะ5เกมหลังสุดนะครับผมชนะ2เสมอ2แพ้1นะฮะ ถือว่าฟอร์มในลีกก็โอเคอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางด้านซินเคบอกนะครับผม5เกมหลังสุดนะฮะชนะ2เสมอ1แพ้ไป2นะฮะ ฟอร์มถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับมิดทิลแลนด์นี่โอ้โหยังเป็นรองอยู่เลยนะครับ จากการวิเคราะห์จากเกมที่เจอกันมานะฮะเฮียให้ต่อมิดทิลแลนด์ครึ่งเสาฮะ เป็นดีงามเลยครับผม ทีเด็ดนะครับผมวันนี้นะฮะ เฮียให้มิดทิลแลนด์นะฮะชนะ 2-0 ฮะ ถ้าใครยังไม่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผม ทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะฮะ กด add เข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ